สวัสดีค่ะทาร่านะคะ เราไม่ได้เจอกันมานานเลยค่ะทาร่าอยากจะเริ่มต้น by saying I'm very sorry for not posting เพราะว่าทาร่าทำ online school แล้วทาร่าก็มี golf practice, but วันนี้ทาร่ามีเรื่อง very exciting ที่จะมาบอกทุกคนค่ะฮาร่าโวแม่ของทาร่าจะพาฮาร่าไปฉีดวัคซีนค่ะ So วันนี้วันที่ 16th of May เป็นวันอาทิตย์ค่ะ and อาทิตย์ที่แล้ว Thursday the CDC เขาเพิ่งจะ accept and allow เด็กอายุ 12 ขึ้นไปไปฉีด the COVID-19 vaccine for Pfizer. So today แม่เขาจะพาฮาร่าไป walk in. Walk in แปลว่าเราเดินเข้าไปในร้าน เราไม่ต้อง book appointment หรือว่าอะไรเลยค่ะ เราแค่เดินเข้าไป and then we get the vaccine. ฮาร่านะคะอายุ 14 จะ 15 อีก 2 เดือนค่ะ แล้วก็น้องชายฮาร่าจะไปฉีดด้วยค่ะ น้องชายเขา 12 แล้วอีก 6 เดือนเขาจะ 13 ค่ะ So yeah, let's go. Oh. Let's go.
One, two, three.
Almost getting to the vaccine place. So ที่เราไปฉีดนะคะเป็น pharmacy. It's called Walgreens อยู่แถวบ้านนะคะ So we're on our way there now. I have my mask and my little mask necklace that I made. Very cute. ทาร่าแค่ติดกับ mask อย่างนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวถ่ายคลิปพอแล้วเข้าไปค่ะ Let's go. ถ่าย TK.
Why don't you look at my whole hand?
Wait.
Why don't you look at my...
Okay. I got my vaccination card.
This is mine too.
Then.
Why don't you look at my other hand?
It's okay. It's okay. You can use this.
Why don't you look at my other hand, huh?
You can use this one.
เดี๋ยวจะไปฉีดวัคซีนแล้วค่ะ
Next appointment, she put it in the bag.
The next appointment ของฮาร่าก็คือ June 7th.
We can come anytime before.
So เราได้บัตรของเราแล้วนะคะ Basically เราแค่เดินเข้ามา แล้วก็เราโชว์ ID เหมือน passport ค่ะ ว่าเราอายุ 12 ขึ้นไปจริงๆ พอเสร็จแล้วก็ we fill out like one form แล้วเราได้บัตรของเราแต่เราไปฉีดแล้วค่ะโอ้แล้วเราก็ได้เงินด้วยค่ะ เป็นเหมือนคูปองของร้านนี้ค่ะ
Oh, yeah. That's it. We finished. And close it right. There you go. Yay. Okay, you too.
Yeah.
All right. Okay.
You'll feel a bit shocked. One time shock.
Good job, you got a sticker.
There you go.
Thank
Yay.
you.
Welcome.
ฮาร่ากับพีเคฉีดเสร็จแล้วนะคะ มันไม่ได้เจ็บอะไรมาก If you're like scared of needles อาจจะกลัวนิดนึง แต่ว่าฮาร่ากับพีเคไม่ได้กลัวอะไรมาก เขาเหมือนมันเหมือน a little pinch. So yeah, I 100% recommend you get it. It's good. โอเค so ฮาร่ากลับมาบ้านแล้วนะคะฮาร่าฉีดยาประมาณ 4 โมงค่ะ แล้วก็ตอนนี้ 6 โมงค่ะ so ฮาร่าสระผมอาบน้ำอะไรทุกอย่างเสร็จเดี๋ยวเราวัดไข้เดี๋ยวเราลองวัดดูว่าฮาร่า temperature เท่าไหร่ 97 97.9 ค่ะ ก็ไม่มี fever ไม่มีอะไร temperature ฮาร่า normal ฮาร่าก็จะ end วิดีโอตรงนี้นะคะ เพราะว่าอีก 2-3 วัน เดี๋ยวฮาร่าลงวิดีโอที่ฮาร่าจะอัปเดตพี่ทุกคนทุกชั่วโมงค่ะ ว่าฮาร่าเป็นรู้สึกยังไงบ้างฮาร่ามี pain ตรงไหนไหมอะไรอย่างนั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ข้างล่าง แล้วก็แชร์กับเพื่อนด้วยค่ะ โอเคค่ะ บาย เดี๋ยวเจอกันค่ะ